โอ้ย
อ่ะปีใหม่ไม่ได้เอามือไป
โอ้ยไม่มีลูกจ๋อ ป๊าป๊าน้องมันชอบโกงหนู
อืม
โกง
ไม่ได้เอามือไปจับค่ะเขาให้หมุนตรงคุณอ่ะ เอาวางยางไปสั่งเถอะ สั่งชาเขียวสองแก้ว
เนี่ย
เออ
อันนี้ เย้ ที่ที่หนูแตกเพราะน้องมาทำให้หนูตอนนะ
อ่ะ
น้องมาทำโอ้ยไม่จะเอาเล็กตัว โอ้ปีใหม่ เออปีใหม่ปีใหม่ แม่น้องมันน้องมันอยู่เลขศูนย์เหมือนเดิมน้องมันไม่ชนะ
อืม ขยับดิล่ะ
เราจะเอาแบบนี้แหละ
อันนั้นมันคือ อันนั้นมันคือที่บอกแต้มแต้มว่าแต้มต้องขยับไปเท่านี้เท่านี้
เราจะเอาเลขศูนย์ ไม่ทำแบบนี้หรอกไป แต่ไม่ได้ ต้องแบบนี้
อ่ะ เอาหมุนไปอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนนี่
อยู่ที่
ที่ไหนคะ
ลูกบอลลูกบอลไหม ได้ละ
อยู่ที่ร้านกาแฟ
อยู่ที่ร้านกาแฟ
บ้านครูซอด บ้านบ้านนานากาแฟใช่ไหม
โอ้ยปีใหม่รีบรีบมานะ โอ๊ยเอามา โอ้ย
โอ้ยทำไม่เป็น
ดีค่ะ
สวัสดีครับหน่อยเร็ว อ่าเล่นกันเร็วเตะบอลเหรอคะ
เด็กบอลโอ้ยพูดแรงไป
ทำอะไรกัน
เด็กกัน เอ้า
โอ้มีเพื่อนเล่นใหม่เหรอคะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
น้องชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ
พี่เราค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
พี่น้องเราเป็นค่ะ
อ๋อน่ะเห็นไหมปิมน้องน้องคนนี้เหรอคะชื่ออะไรคะ น้องผู้หญิงนี่
พี่ น้องไมมิน
อ่าน้องไม่มีละใครนี่ใส่หมวก
พี่ใหม่
อ๋อน้องปีใหม่ค่ะ
โอ้ย
อ๋อมีเพื่อนใหม่กันใช่ไหมคะ อ๋อเห็นไหมไรเฟิลก็มีเพื่อนเล่น
โอ้ย แกไป
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
มา
โอ้เตะลูกบอลอ๋อเตะบอล